สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักคะ วันนี้เราจะมาพบกับบทความดีๆ อีกบทความหนึ่ง ที่ได้ให้แง่คิดดีๆกับเรา กรรมอยู่ที่ผู้พูด ใครจะพูดอะไรก็ช่างเขา กรรมมันอยู่ที่ผู้พูด ไม่ใช่อยู่ที่เรา ใครจะพูดอะไรก็ช่างเขา ไม่ต้องไปรับมาใส่ใจ หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน อย่าให้คำของใครทำร้ายได้ คำพูดใครไม่จำ คำใครเขา มาทำร้ายหมายมุ่งยุ่งใจเอา ใจเราเข้าใจตัวกลัวใครกัน จะดีได้ด้วยเราเฝ้าแต่สร้าง จะชั่วบ้างต่างทำนำมานั่น อยู่ที่ตัวกลัวกรรมทำดีกัน เราเท่านั้นมั่นในดีที่ควรทำ ใครว่าเราก็อย่าเอามาถือสา ใครจะว่าช่างเขาเราไม่สน จะดีชั่วอยู่ที่ตัวอย่ากังวล ไม่ใช่คนใครเขาว่าเรามา อย่าไปทุกข์กังวลคำคนนัก ควรรู้จักจดจำทำสุขได้ ใครจะว่าช่างเขาไม่เศร้าใจ จะทุกข์ไปทำไมใครว่าเรา 5 วิธีรับมือคนที่ไม่ชอบ และเราก็ยังมีความสุขได้ 1. ผู้ที่ทำตัวไม่ชอบส่วนใหญ่ มักจะมีปัญหาและปฏิเสธที่จะแก้ไข หรือแม้แต่คนที่จะรับรู้ด้วยซ้ำ สาเหตุที่พวกเขาเกลียดคุณ อาจเป็นเพราะพวกเขาไม่ชอบตัวเอง เขาถึงไม่ชอบคนอื่นไปด้วย สิ่งที่พวกเขาเกลียดจริงๆแล้ว มันคือสิ่งที่พวกเขาแอบชื่นชมในตัวคุณ หรืออิจฉาคุณนั่นเอง ดังนั้นพอพวกเขามีปัญหากับคุณ โปรดเข้าใจว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวคุณเลย แต่มันเป็นปัญหาของพวกเขาเอง พยายามอยู่ห่างๆจากคนเหล่านี้ และลองคิดในมุมมองของพวกเขา แทนที่จะรู้สึกเกลียด คุณอาจจะสงสารพวกเขาแทนก็ได้ 2. แสดงน้ำใจ บางทีอาจพูดง่ายแต่ทำยาก อย่างไรก็ตาม คุณควรมีน้ำใจ แม้แต่กับคนที่ไร้น้ำใจกับคุณ การแสดงน้ำใจไม่จำเป็นต้องสนใจว่า คุณจะได้รับผลตอบแทนมากน้อยแค่ไหน คุณไม่ควรไปตัดสินผู้อื่นจากคำพูดของพวกเขา แต่สิ่งที่พวกเขาปฏิบัติต่อคุณต่างหาก คือสิ่งที่สะท้อนมุมมองและพฤติกรรมของพวกเขาเอง คนไร้น้ำใจส่วนใหญ่ มักจะทำตัวไร้มารยาทกับตัวเอง ที่สำคัญยังลามไปถึงคนรอบข้างด้วย 3. อวยพรให้เขาจากใจจริง ทุกคนไม่ว่าสูงส่งแค่ไหน ก็หนีคำวิจารณ์ หรือคำติฉินนินทาไม่พ้นหรอก ดังนั้นคุณอย่าคิดมากไปเลย จงเมินเฉยใส่พวกเขา และถ้าอวยพรให้พวกเขาได้ก็จงทำซะ คำสาปแช่งหรือคำพูดร้ายๆ ก็จะย้อนกลับไปหาผู้พูดเองแหละ หรือถ้าอวยพรให้ไปแล้ว พวกเขาไม่รับ เดี๋ยวคำอวยพรนั้นก็จะวกกลับมาหาคุณ มีแต่ข้อดีเห็นไหมล่ะ 4. เมินเฉยใส่ซะ คนเขาไม่ชอบอะนะ พูดอะไรหรือทำอะไรให้พวกเขาก็ยังไม่ชอบ ฉะนั้นอย่าไปใส่ใจเลย ทางที่ดีคือเราอย่าไปสนใจคำพูด หรือเก็บมันมาคิด ให้รกสมอง ใช้ชีวิตของเราเองให้มีความสุขจะดีกว่า เพราะท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็จะมองเห็นเองแหละว่า คุณน่ะ ไม่มีใครทำอะไรได้ 5. อย่าไปจงเกลียดจงชัง ใครไม่ชอบเราก็อย่าไปตอบโต้ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะกลายเป็นคนไม่ชอบเสียเอง ให้อภัยพวกเขา อวยพรให้เขาจากใจจริง และอย่าลืมมีน้ำใจ และมอบความรักให้แก่พวกเขาด้วยล่ะ